สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีคือเก่านะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้มาแปลกแน่ครับมื้อนี้บ่ได้มารีวิวตลอดนะครับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับมารีวิวรถสวยๆงามๆให้พ่อพี่น้องเบิ่งพร้อมนะครับตรงนี้ก็เป็น REVO แบร็คอีดิชั่น นะครับโอ้ยสวยดุดันแห้งครับพี่น้องมื้อนี้สิแต่งสไตล์ครับดำๆครับดุๆเลยครับบ่ว่าสิเป็นในการเดินทางหรือว่าซิ่งลุยนะครับมื้อนี้จัดเต็มจัดให้ได้ได้เลยนะครับบ่ว่าสิเป็นเขาป่าเขาดงนะครับพี่น้องเนาะหรือว่าซิ่งแอบซิ่งแน่จักหน่อยมื้อนี้มาเจาะลึกเบิ่งนะครับเนาะว่า รถคันนี้แต่งเอียงกันไปแน่นะครับเนาะก็ หลักๆนะครับเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็สิเลนอ่าเป็นโทนดำนะครับยางฝากระโปรงหน้านี่ก็เป็นงานคาร์บอน พี เอส พี ครับด้านหน้ากระจังหน้า แต่งด้วยสไตล์ดุดำนะครับด้านล่างก็จะเป็น สเกิร์ตราวลิ้นนะครับ พี เอส พี ตอนนี้งานคาร์บอนนะครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับในส่วนของ ฝากระโปรงฝากับฟัด คาร์บอนนะพี่น้องเนาะตรงนี้เป็นงานของ พี เอส พี นะครับเต็มระบบนะครับนี่เป็นงาน พี เอส พี คาร์บอนนะครับผ่าเป็นผ่าไร่สองครับผมผ่าไร่สองโอ้ยงามมีหลีพี่น้อง สไตล์ดำดุเงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นแก๊ปนะครับผมแก๊ปซิ่งก็เป็น พี เอส พี ครับแดงเลยโอ้โหดุดันกันเลยด้านบนก็จะเป็นในส่วนของเล่าเหล็กนะครับเล่าเหล็กหลังคาสำหรับท่านไหนที่เดินทางไกลนะครับที่มีข่าวของครับเยอะๆนะครับหลังจากนอกนอกจากในกระบะแล้วยังสามารถเอาขึ้นตรงนี้ได้นะครับนี่ ก็ส่งนะครับเบื้องต้นนะคันนี้เป็นโต แซดอีดิชั่น นะครับตัวนี้จัดส่งใน สเปคนะครับด้านหน้าสามด้านหลังสามนะครับก็วันนี้นะครับคู่แม็กนะครับคู่แม็ก เป็นแม็กคอสมิกเด้อครับพี่น้องเด้อพามาเบิ่งอของแปลกสวยๆงามๆเนี่ยแม็กคอสมิกนะครับห้าโลหนึ่งร้อยสิบสี่ขอบสิบแปดนะครับด้านหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ครับนี่ด้านหน้านะครับเนาะโอ้ยคอสมิกงามแท้ครับผมด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นใน นี่ สิบจุดห้า นะครับวันนี้คู่ยางสองห้าห้าทับห้าห้าทั้งสี่ล้อเลยนะครับโหยสวยดุดันมากเลยนะครับวันนี้ก็ พามาเบิงดำดำดุดุอย่างนี้นะครับโอ้ยออบลึกแห้งครับพี่น้องนะ เป็นจังไงครับแนวทางในการแต่งของคันนี้ครับ สวยดุดันซิ่งแอบลุยๆได้ด้วยนะครับคันนี้ครับผมเป็นจังไงบ้างครับสำหรับ TOYOTA นะครับ แบล็คอีดิชั่น ตัวนี้ครับหวังว่าบ่ถืกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้มารีวิวให้เบิ่งนอกสถานที่นะครับร้านก้องล้อซิ่งพามารีวิวนอกสถานที่นะครับก็ขอบคุณนะครับทาง TOYOTA GND นะครับทั้งสองสาขาว่าเป็นสิเป็นสาขาใหญ่ทางบางละมุงครับลงโป๊ะนะครับสาขาแยก มาโป่งนะครับ TOYOTA GND สาขาพานทองแยกมาโป่งนะครับวันนี้เอารถดีๆงามๆนะครับมาให้ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับเชิญก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับมารีวิวให้พ่อพี่น้องของทางก้องล้อซิ่งชลบุรีติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับรถไม่ว่าสิเป็นรถหรือแนวทางการแต่งอย่างที่สามารถเข้าไปเบิ่งตัวอย่างได้ที่ TOYOTA GND ทั้งสองสาขาเลยนะครับเด้อสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับคันนี้เลยนะครับสวยดุดันแน่นอนครับแถมลุยๆแอบซิ่งอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ